สวัสดีค่ะ น้องปลายฟ้าสวัสดีลูก สวัสดีค่ะ วันนี้น้องปลายฟ้ามาเที่ยวบ้าน สุขาวดีค่ะ ตรงนี้นะคะ ค่ะ พาชมวิว หมู่บ้านนี่นะคะ สวยงามมากเลยค่ะ นี่ค่ะ สวยงามมากเลยค่ะ รูปหัวใจ ค่ะ สวยงามมากเลยค่ะ นี่เป็นรูปหัวใจดอกกุหลาบนะคะ สวยงามมากค่ะ ปลายฟ้า นี่ค่ะ มาชมวิวนะคะ สวยๆงามๆ รูปปลาโลมา แต่ไม่มีปลาค่ะ นี่ค่ะ ชมวิวไปก่อนค่ะ สวยงามมากเลย ทุกที่ทุกมุมค่ะ สวยงาม นี่ค่ะ ต้นไม้สวยๆ ค่ะดูน้ำตกนะคะ ค่ะ ค่ะสวยงามมากเลยค่ะ นี่นะคะ นี่ก็รูปผลไม้ค่ะ ตอนนี้เขายังไม่เปิดไฟค่ะ ถ้าเปิดไฟแล้วจะมีสีสวยงามมากค่ะ นกยุงค่ะ ไม่ใช่หุ่นนะคะ นกยุงจริงๆค่ะ นี่ค่ะ สวยงามมากเลย นกยุงสวยงามมากเลย นี่ค่ะน้องๆ นี่นกยุงค่ะ โอ้โห กางปีกแล้วจะสวยงามมาก นี่ค่ะ อยู่ตามธรรมชาติ ปล่อยเดินไป นกยุง ค่ะ แล้วให้ดูชมวิวรอบๆนะคะ ดูรอบๆไปค่ะ กางปีกให้ดูหน่อยสิ สวยๆค่ะ นี่ค่ะ ค่ะ มีนกยุงด้วยค่ะ สวยเลย นี่ค่ะ ค่ะ บ้านสุขาวดี นี่ค่ะ นก มีนกยูงตั้งหลายตัว ติ๊ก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  สวยงามมาก ค่ะ โน่นก็ตัวหนึ่งค่ะ นกยูง สวยงามมาก อ้าว เดินตามเลย มา หิวแล้วละใช่ไหม เดินตามมาเลย เดินตามมาเลยจ้า นี่ค่ะ นกยูงกางปีก สวยงามมากเลยค่ะ นกยูงค่ะ สวยงามมากเลย นี่ค่ะน้องๆ ดูนกยูงดิ กางปีกสวยงามมากเลยค่ะ ปีกสวยงามเลยค่ะ ขอไปดูข้างหน้าหน่อยสิ สวยงามมากค่ะ นกยูงนะคะ กางปีกสวยงามเลยค่ะ โอ้โห บานมากเลย นี่ค่ะ สวยงามมากเลย โอ้โห นี่ค่ะ นี่ค่ะ ตัวผู้กับตัวเมีย อยู่ด้วยกัน คู่กัน คือปีกแล้ว ค่ะ นี่ค่ะ โอ้โห สวยงามเลยค่ะ ทางนี้ค่ะ ตึ๊ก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  ค่ะ ชมวิวทางนี้นะคะ มีกุ้งตัวใหญ่ด้วยค่ะ นี่ค่ะ โอ้โห มีกุ้ง มีปลาเป็นสวน เป็นสวน นี่ค่ะ อือหือ นี่ค่ะ น้องๆ มีปลาด้วยค่ะ สวนหย่อมมีปลา นี่ค่ะ ปลาด้วยค่ะ เวียนว่ายสวยงามมากค่ะ นี่ค่ะ เป็นสวน นี่นกยูงอีกตัวหนึ่งค่ะ สวยงามมากเลยค่ะ นี่ค่ะ นี่มีกุ้งด้วยค่ะ กุ้งตัวใหญ่ๆ ค่ะ มีปลาด้วย มาแล้วมาแล้วปลาค่ะ นี่ค่ะ ปลาคาร์ฟนะคะ ปลาคาร์ฟสวยๆ งามๆ เลยค่ะ มาเลยมาเลย ไม่มีอาหารจ้ะ ไม่มีอาหารเลยจ้ะ โอ้โห นี่ค่ะ ปล่อยเป็นธรรมชาติไปเลย บ่อเลี้ยงปลาค่ะ บ่อเลี้ยงปลาคาร์ฟนะคะ นี่ค่ะ สวยๆ งามๆ เลยค่ะ